เดี๋ยวเราที
วู
อุ้ย
้ โอ้โหเป็นไง
อุ้ยสุดจริงสุดจริง
โอ้โหเว้ย
อุ้ย
เอ้ยงั้นก็
วู
เอารถเทสลามาเลยไหมนั่งกันสี่คนไปเลย
้ ได้
มันจะมีลงสองแบบนะ
เราขอลงแบบหน้าไม่ทิ่มอ่ะ
ลงแบบปลอดภัยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เป็นไงบ้าง
กะแล้ว โอ้ย
ดีมาก เยี่ยมมาก
ขาไปเกี่ยวเหล็กเส้นโอ้ยอย่าโดนโอ้โหอย่า โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยไม่แบบกูจะขาดใจตาย ขอ
โอ้
ขอเติมน้ำมันแป๊บนึง จะแบกสองคนยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ชนนะจริงๆอะ
ชนแล้ว
จริงเหรอ
โอ้โห
อะไรมันไปชนวะ
คุณขาดใจตายจริงๆด้วย
กูจะฆ่าใจตาย
โอ้หัวใจกูเต้น
กูขับตามมาเมื่อกี้กูเห็นเลี้ยวเข้าปั๊มกูก็ได้ยินเสียงระเบิดตุ้ม
รถฉันอยู่ไหนรถฉันอยู่ไหน